สวัสดีครับก็พบเราเราพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับวันนี้ผมปรวีครับ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม ผมเล่ครับผม
ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับพวกเราด้วย
ครับผม
เพื่อที่ให้เราได้พัฒนาคลิปดีๆออกมานะครับผม
ใช่
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปดบาท ดอทคอม ร้านค้าออนไลน์ที่จำหน่ายสินค้าไอทีเพื่องานออกแบบเขียนแบบทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แบบครบวงจร สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้อย่างง่ายดายพร้อมทั้งบริการก่อนและหลังการขายอย่างมืออาชีพ สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
ก็มาดู tip trick ของ SolidWorks กันบ้าง
อืมวันนี้มีเรื่องอะไรครับผม
นะครับ ก็วันนี้มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าเอ้ยเวลาเราต้องการที่จะ linear หรือว่า mirror พวก sub assembly เนี่ย
ครับ
บางทีพอมัน linear มาปุ๊บแล้วพอมาขยับ แล้วตัว sub assembly มันไม่ขยับตาม
อา
ก็คือมันขยับแค่ตัวต้นอย่างเดียว
อืม อา ครับ
มีวิธีแก้ไขยังไง
อา
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดยปกติแล้วเนาะถ้าเกิดเรา linear ก็ปกตินะครับ เราต้องการจะสมมติตรงนี้ตัวอย่างเป็นบานพับประตู
ครับ
เราต้องการที่จะ linear ตรงนี้ให้มันลงมาข้างล่าง ไม่ต้องมานั่ง mate ใหม่เสียเวลา
อาครับ
นะครับเราก็ใช้คำสั่ง linear ปกติทั่วไปนี่แหละนะครับ linear มาปุ๊บนะครับ เลือก direction เนาะตรงกลางนะครับ แล้วก็กลับทิศทางกันมานะกำหนดขนาดให้เรียบร้อยนะครับ กดติ๊กถูกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่เพื่อนๆเจอ เห็นไหมครับ บานพับเนี่ยมันไม่ตาม
อา ครับผม
บานพับไม่ตามนะ แต่ข้างบนจะตามปกติเห็นไหม
อา ครับ
อ่านะครับ ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแก้นะครับ trick อย่างง่ายนิดเดียวเลยทำ linear ปกติเลยนะครับ แต่รบกวนเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง มันจะมีตุ่มตรง option นะครับ check box นะว่า synchronize movement of flexible sub assembly component
ครับผม
คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้มัน synchronize กับตัวตัวแรกที่มันมีมีการ flexible อยู่นะครับเพราะนั้นเราติ๊กถูกแค่จุดเดียวนะฮะมันก็จะทำการ
อืม
flexible ตามละเห็นไหม
อืม
แค่นี้เองนะครับ trick ง่ายๆเลยเนาะอีกส่วนหนึ่งนะครับมาเมื่อกี้เป็น linear และบางทีบางคนบอกเอ้ย mirror ทำได้ไหมนะครับ mirror ก็ทำได้นะ
อาครับ
เดี๋ยวผมจะ mirror บานพับลงมานะครับใช้คำสั่ง mirror ปกติเลยนะครับปุ๊บ mirror ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะ พอเป็น sub assembly ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องมาเลือกเรื่องของทิศทางนะครับ ที่ให้มัน linear ด้วยนะมันจะได้ถูกต้องเนาะแบบแรกก่อนนะครับเห็นไหมแบบแรกไม่มานะครับ
อืม อาครับ
ไปที่ mirror เหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมาข้างขวาแล้วก็ check box
แค่ check box เอง
ที่เดียวกันเลยใช่คำสั่งเดียวกันด้วยกับตัว linear เมื่อสักครู่นี้อ่าแค่นี้ก็ตามได้ไหมฮะอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็น
ครับ อืม
trick เล็กๆน้อยๆนะที่บางทีอาจจะมีปัญหากับเพื่อนๆหลายคน
อา ครับ อา ครับ
นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม
โอเคครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะ
ครับผม
ก็พบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จันทร์ถึงศุกร์ครับผม ครับ